สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันหยุดเข้าพรรษาแบบนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็ฮอมือ 2 380 แล้วก็ตัว X360 ก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นแหละ เดี๋ยวผมจะรีวิวเจ้าตัวโลโก้ 550 อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ใส่เป็นกล่อง Beast X นะครับ แล้วก็บิน ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะครับ กับในราคา 30,000 นะครับ แล้วก็ในคลิปเช้าวันนี้ ก็มี เจ้าตัว Tarot นะครับ 450 นะครับ ตอนแรกอะคือดั้งเดิมเลยที่ส่งมามันจะเป็นกล่อง GPS นะครับ แล้วก็มีตัว รับตัว GPS ตรงนี้ แต่ว่าตัวรับ GPS เนี่ยมัน มีการแตกนะครับ มันมีการแตก ที่แบบว่าไปตกมานะครับ ผมก็ลองเช็คอาการเบื้องต้น แล้วก็ ลองบินตรงหน้าบ้านดูสรุปแล้วพอมันขึ้นมามันถอยหลังไปเองนะครับ ผมรีบๆคว้าขาสกีดีนะ มันไม่ชนรถนะฮะ อันตรายมากๆนะครับ ก็เลย คุยกับลูกค้าแล้วคือลูกค้าก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเป็น K-bar ผมก็เลยจัด K-bar เหลืองให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสายไฟเดี๋ยวผมจะเก็บอีกทีนะฮะ วันนี้ก็รีวิวแบบบ้านๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูบินแบบ hop นิ่งๆนะครับ แต่ว่าลำเนี่ยฮอเป็นฮอที่ตกบ่อยนะฮะก็ มันช้ำนะครับผมบอกเลยว่าลำนี้ช้ำแต่ว่าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับเซตบินได้เดี๋ยวลูกค้าเอาไปบิน ก่อนนะครับ แต่ถ้าแบบจะต้องบูรณะใหม่เนี่ยก็คือมันก็ต้องมาไล่ตั้งแต่ชุดเฮชุดหางเลยนะครับ swash plate อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกปืนมันก็มีอาการคลอนด้วยนะฮะ นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าผมปล่อยงานอย่างนี้ออกไปได้ยังไงนะครับ มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ว่าจะเอาแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าต้องเปลี่ยนไอ้นู่นไอ้นี่นั่น ผมแนะนำให้เปลี่ยนลำใหม่ไปเลยดีกว่านะครับ มันจะคุ้มค่ากว่า นะครับ ถ้าเรามาไล่เปลี่ยนทีละจุดทีละจุด เพราะว่าผมบอกเลยนะว่าตอนนี้เฟรม เนี่ย นี่ครับ มีอาการแตกตรงนี้นะครับ แต่ว่ามอเตอร์เนี่ยสังเกต <coughs> มันจะเอียงๆนะฮะ แต่ทีนี้ก็คือลูกค้างบน้อยนะฮะ ก็เลยเอาแค่พอบินได้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าอย่างผม ถ้าผมจะทำอ่ะผมจะเปลี่ยนลำใหม่ไปเลยดีกว่านะครับ มันจะโอเคกว่า แต่ว่าเราก็ใช้อะไหล่พวกนี้บางจุดได้ เพราะว่าลูกค้าลำเนี้ยคือไปตกมาบ่อย อันนี้ก็เป็นเบสจีน เบสธรรมดา อันนี้บินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่คือมันก็บินได้ แต่ว่า ในความเสถียรในความก่ออากาศเนี่ย มันก็ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าสู้กับพวกเบส Tarot พวกราคา 300-400 บาท มันจะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็คือสายประหยัดนะฮะ สายประหยัดเนี่ยกับของดีเนี่ยมันจะสวนทางกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องทำใจ ในส่วนของ งบน้อยนะครับ แล้วก็ได้ฮอก็คือตามสภาพก็คือ บินได้แต่ว่าก็บินได้ตามสภาพที่แบบ เป็นแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็คือบินได้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะครับ ก็ตามงบประมาณ ถ้า เราจะมีงบน้อยแต่อยากให้ได้ฮอดีๆ มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ โอเค ก็มีเฟรมร้าวตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกไป แล้วก็ตรงแป้นมอเตอร์เนี่ย คือมันมาสภาพแบบคดงอ มอเตอร์มันจะเอียงๆนะฮะ ตรงนี้ มันก็เลยทำให้เกิดเสียงดังนะครับ เวลาที่เราบิน ส่วนชุดไฟเนี่ย ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ ก็ มี Hobby Wing 60 แอมป์ Platinum นะครับ เนี่ย ดีเลยนะฮะ เซอร์โวยกพีเป็น JX Servo Servo JX Servo 3 ตัวหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่มั้ง นะครับ เพราะว่า 2 ตัวหน้าเนี่ย ผมไม่เห็นว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสีเดียวกัน มันจะมี 2 ยี่ห้อที่คิดว่ามันน่าจะใช่ก็คือ KST กับ JX Servo นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเซอร์โวกันหางก็จะเป็นตัว ซาวอก นะครับ ตัวนี้ เป็นซาวอก ตัวนี้เก่าแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะ 10 กว่าปีแล้วล่ะ มอเตอร์ทารอตนะครับ 3,500 kV นะครับ แบตก็จะใช้เป็น 2,200 มิลลิแอมป์ 3 เซลล์นะครับ ชุด head เป็นแบบ DFC แบบนี้นะครับ ชุดหางเป็นสายพาน นะครับ เป็นสายพาน เดี๋ยวผมจะ hop นิ่งๆให้ดูนะครับ ตรงหน้าบ้านนะครับ ก็คือมันก็พอนิ่งได้ระดับหนึ่ง แต่พอตรงช่วงเวลาที่มันกำลังจะขึ้นเนี่ย มันอาจจะมีการสั่นๆนิดๆ แต่พอเวลาที่ฮอมันลอยขึ้นไปแล้วมันก็จะนิ่งนะครับ ใช้วิทยุเป็น Fly Sky i6X อันนี้จัดให้ใหม่เลยนะครับ ของใหม่เลย ก็เดี๋ยวไปบิน hop นิ่งๆ ให้เพื่อนๆได้ดูหน้าบ้านนะครับ ครับก็ hop ได้แบบนิ่งๆนะครับ แต่คือว่าในส่วนของเสียงมันก็จะค่อนข้างที่จะดังนะครับ เพราะว่า ทั้งหลายๆแบบหลายๆจุดเลยก็มีอาการคลอนนะฮะ แต่ก็บินได้เดี๋ยวก็ ลูกค้าก็เอาไปบินตามงบประมาณนะครับ ก็ ถือว่าบินได้โอเคเอาไป hop นิ่งๆนะครับ ผมก็ทำให้ดีที่สุดก็ได้ เพียงเท่านี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับในคลิปวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในช่วงเวลาช่วงเย็นก็จะเป็นตัวโลโก้ 550 นะครับ รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากได้เจ้าตัวโลโก้ 550 ก็ทักกันเข้ามานะครับ ก็ 30,000 นะครับ รวม 30,000 นี่คือ ยังไม่รวมกล่องนะฮะ ก็มีแต่ชุดฟงชุดไฟ เดี๋ยวผมจะเอา Beast X มาเซตบินก่อนนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ